Secret
Secret ทุกคน
Unbox Lip Oil ซองการ์ดคอลเลคชันใหม่ จะได้ secret ไหม ไปดูกัน
วันนี้เธอทำผมสวยมากเลยนะ
ชมเหรอ อยากได้ secret
ทุกคนมีใครว่าน้องอั้มทำผมแบบนี้แล้วสวยบ้าง ชมนางหน่อยแล้ว secret มันเป็นยังไงเดี๋ยวดูก่อน
เห็นผิวเลย Secret จะแบบเขายังไม่เฉลยว่าเป็นอะไร
จริงเหรอ มีใครได้ secret บ้างอ่ะ
มีสีรุ้งด้วยอยากได้สีรุ้งอ่ะหนึ่งห้อยป้าย
สอง
Love Potion ด้วยทุกคน
secret secret
Secret สีฟ้า
สีฟ้า ดูแพ็กเกจก่อนจึ้งอ๋อเขาเป็นไอ้นี่ไงคอลเลกชัน
กาแล็กซี่
กาเล็กซี่อุ๊ย อันนี้เขาเรียกชมพูลิ้นกระต่ายปะ
อุ้ย ชอบอ่ะ
ใช่ไหมขอสูเฮ้ยสีชัดอะ
วีนัทคิส
น้อง สีชัดมาก
อุ้ยสวยมาก
จริง
โอ้ยรอบนี้ซองการ์ดทำมาดีมากอุ้ยสีแดงอีกแล้วซ้ำมาก
เฮ้ย อันนี้ก็น่ารักอะเฮ้ยเฮ้ยชอบอันเนี้ย น่ารักอะ
สวยปะ
เออ
Secret Secret
Secret ทุกคน
ว่าซื้อ Secret แน่เลย
ไม่ใช่อ่ะ
อ้าว
มันเป็นเหมือนกากเพชรแบบนี้อ่ะ
เอ้ ย Cosmo Love หรือเปล่า พูดผิดขออภัย ไม่ค่อยเก่งอังกฤษ
เล็บสีม่วง ไม่ แม้ว่า secret อ่ะเขาจะไม่ใช่หัวใจแบบนี้หรอก พีชพีชมันออกพีชพีชอ่ะ secret ไม่ใช่
ชอบอ่ะ
เขียว ชมพูอมแดง secret แววแววแววไม่ใช่ secret นะคะ
เห็นสกาลิวอันนั้นจะนี้
สีรุ้ง
แล้วที่เก็บเป็นอะไร
เสียใจอ่ะ ไม่ได้ secret
ไม่ได้เลย